สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะงวดประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 23 กันก่อนนะคะ สำหรับของวันที่ 23 นะคะพี่น้องจ๋า วันที่ 23 น้องหวึงก็ให้เด่นไปที่ 2 6 แล้วก็ 0 เนาะ แต่ว่าให้วิ่งรูดที่ 6 นะคะ โดยเฉพาะกิจออก 2 2 6 นะคะพี่น้องจ๋า เด่นที่ 2 มา 6 มา วิ่งรูดที่ 6 ก็มานะคะพี่น้องจ๋า เข้า 6 2 ที่ตัวกลับเนาะ ส่วนล่าง 03 ก็หลุดไปนะคะพิเศษบนออก 448 ล่าง 81 น้องหวึงก็หลุดเนาะอันนี้มี 8 บน 8 ล่างเลยนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้ 8 มาเหมือนเมื่อวานเลยเนาะ8 มา 4 คู่เลยนะคะพี่น้องจ๋า08 นี่มาหลายวันแล้วนะ 3 วันแล้ว ฮานอยปกตินะคะ880 แล้วก็ 83 น้องหวึงก็หลุดเช่นกันเนาะวันนี้ดูแล้วน่าจะเข้าแค่คู่เดียวเนาะพี่น้องจ๋าเข้าแค่ตัวกลับนะคะ แต่ว่า0 0ก็มานะคะเด่นเด่นนี้เข้าทุกตัวเลยเนาะ0วันนี้ก็มา3คู่นะคะพี่น้องจ๋า วันนี้เข้าคู่เดียวแล้วก็เป็นตัวกลับด้วยนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยเนาะวันนี้ก็พลาดเป้าไปหน่อยนะคะพี่น้องจ๋า ยังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่ 24 กันด้วยนะคะ สำหรับแนวทางของวันที่ 24 นะคะพี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชมเนาะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะพี่น้องจ๋าว่าจะออกตัวไหนมาตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับแนวทางของวันที่ 24 นะคะน้องหวึงก็จะให้เด่นไปที่ 2 4แล้วก็ 5 นะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าน้องหวึงจะวิ่งรูดที่ 4 นะคะแต่ถ้าใครชอบ 2 กับ 5 นำไปวิ่งไปรูดได้นะคะพี่น้องจ๋า2 กับ 5 เนาะ สำหรับ 4 นะคะ 4 ก็จะมี 40 นะคะ 41 42 43 44นะคะ 45 46 47 48 49นะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็สามารถตามได้เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวที่น้องหวึงชอบกันนะคะว่าจะชอบตัวเดียวกันกับพี่ๆ FC หรือเปล่าเนาะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับ4นะคะน้องหวึง ชอบ42นะคะ44 45 47นะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็48นะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเด้อพี่น้องจ๋าอันนี้น้องบึงก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าถ้าใครแบบเลือกเป็นตัวเนาะ อ๋อถ้ายกขึ้นก็ไม่ค่อยเห็นนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องบึงเอาอะไรรองก่อนจะได้เห็นชัดๆเท่านี้ก็น่าจะเห็นนะคะ เดี๋ยวน้องบึงยกให้ดู ถ้ายกขึ้นก็มองไม่เห็นเนาะพี่น้องจ๋าเอาประมาณนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็สามารถตามได้เด้อพี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ น้องหวึงก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะปะปนกันไปนะคะ ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับ FC ที่มาใหม่เนาะ กดกระดิ่งไว้นะคะพี่น้องจ๋าเวลาน้องหวึงลงคลิปใหม่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดนะคะสุดท้ายนี้นะคะน้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ